แผ่นดินไหวประกันอัคคีภัยคุ้มครองหรือไม่ ตั้งแต่ครับเกิดเหตุแผ่นดินไหวครับก็มีคนโทรเข้ามาครับขอเปิดเคลมในส่วนส่วนนี้ครับก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆครับโดยครับประกันอัคคีภัยครับเขาจะแบ่งไว้ครับด้วยกันสามแบบครับหนึ่งประกันอัคคีภัยแบบผู้อยู่อาศัยครับสองประกันอัคคีภัยครับสำหรับสถานที่ประกอบการครับประกอบธุรกิจต่างๆครับและสามครับประกันภัยครับเสี่ยงภัยทรัพย์สินครับสำหรับซื้อเพิ่มครับซึ่งไอ้ส่วนประกันครับสำหรับที่อยู่อาศัยครับในส่วนของแผ่นดินไหวครับ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในกรมธรรม์ครับเขาถือว่าเป็นภัยหลักครับนอกจากจะแผ่นดินไหวเนี่ยเขายังรวมในเรื่องของลูกเห็บลมพายุครับโดยแน่นอนครับประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าไม่มีผิดพลาดครับในส่วนส่วนนี้สามารถเคลมได้ครับซึ่งไอ้ข้อสองเนี่ยครับประกันภัยครับในแบบที่คนก็ทำไว้เพื่อประกอบธุรกิจครับตรงนี้ครับที่จะต้องครับเช็คในส่วนของกรมธรรม์ให้ดีครับเพราะว่าจะมีในส่วนของอ่าคุ้มครองและไม่คุ้มครองครับโดยส่วนใหญ่แล้วครับถ้าเกิดว่าซื้อในแพ็กเกจครับคร่าวๆมาอาจจะไม่ได้รับความคุ้มครองครับซึ่งส่วนเนี้ยต้องถามกับทางทางตัวแทนหรือว่าเงื่อนไขกรมธรรม์ครับลองเช็คดูก่อนว่าเขาจะให้ความคุ้มครองหรือเปล่าครับถ้าเป็นเบี้ยโดยส่วนใหญ่ครับในประเทศไทยครับมันไม่เกิดแผ่นดินไหวครับเขาก็อาจจะไม่ได้ทำในจุดจุดนี้ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านครับไม่สบายใจครับในปีต่อต่อไปหรือว่ากรมธรรม์ที่เราจะถึงในปีนี้ครับเราสามารถครับที่จะซื้อเพิ่มในส่วนของภัยนี้ได้ครับสามครับไอ้ไอ้ประกันภัยครับเสี่ยงภัยทรัพย์สินเนี่ยครับหมายถึงทรัพย์สินที่เราซื้อเพิ่มเติมครับตัวเนี้ยจะพ่วงกันกับการที่เราซื้อครับในส่วนของประกันภัยเพื่ออยู่อาศัยหรือเพื่อก่อประกอบธุรกิจครับถ้าเกิดว่าท่านนะครับซื้อแล้วในภัยหลักครับเขาระบุว่ามีแผ่นดินไหวตัวประกันเสี่ยงภัยทรัพย์สินก็จะได้ความคุ้มครองด้วยแต่ถ้าเกิดว่าในส่วนของประกันภัยหลักครับเขาไม่ได้คุ้มครองครับในส่วนส่วนนี้ก็จะไม่ได้ความคุ้มครองครับถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ในเพจ Akangee ตอบโจทย์ประกันภัยครับจะนำคำถามทุกท่านมาตอบให้หายข้องใจวันนี้สวัสดีครับ